กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Car Parking Multiplayer นะครับผม ช่วง สามสี่ วันที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ลงคลิปนะครับ เนื่องจากผมไม่สบายนะครับ ผมก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยละกันที่บางคนก็อาจจะรอนะครับผมที่ผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ หลังจากนี้เราผมก็จะพยายามแบบว่ากลับมาทำคลิปให้บ่อยๆเหมือนเดิมนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมก็จะพาท่านผู้ชมมาดูรถที่ผมแต่งไว้นะครับผมเป็นรถ พรรคก้าวไกลนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาหาเสียงในเกม Car Parking กัน นิดนึงนะครับผมเพราะว่าผมได้แต่งรถพรรคก้าวไกลไว้แล้ว มันมีใครไม่รู้มาขับรถกระบะซิ่งของผมเนี่ยพาผมขับทัวร์ไปมั่วเลยเนี่ย จอดจอดจอดอ๋อจอดสิครับจอดสิ อ่าเขาลงไปละอ่ะอันนี้ก็เป็นกระบะซิ่งผมเองนะ คนนี้เขาก็ เหมือนเขาจะไปลองขับดูนะครับผม รถกระบะซิ่งของผมคันนี้ที่ผมแต่งมานี่แบบว่ามีแต่คนแบบสนใจนะ เออผมไม่รู้ว่าแบบ คนเขาชอบอะไรตรงไหน ผมแต่งมาผมก็มองว่ามันก็สวยอยู่นั่นแหละเออแต่งเองชมเอง <laughs> ตอนแรกก็นึกว่าจะพูดว่าไม่สวยไง ที่ไหนได้โอ้โหสวยสวยอยู่สวยอยู่ นี่เห็นไหมเออมีแต่คนอยากได้รถกระบะซิ่งคันนี้บอกเลย แม้กระทั่ง เอฟ ซี ผมอันนี้จะเป็น ไอ ดี ใหม่ของผมนะครับคือคนในเกมเนี่ยเขาจะไม่รู้ว่า นี่ใช่ CoNela หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยคือแบบมันเป็น ไอ ดี ใหม่ โอ้ลายแบบว่าสีสีสันนี้โคตรแสบดาก ห้าสิบล้านโอ้โห จะขายไปสร้างบ้านแหละครับห้าสิบล้าน แล้วลายอะไรก็ไม่รู้ คือนิวกับลุง อันนี้เขาพิมพ์ภาษาอะไรวะเนี่ยมาละทุกคนตอนนี้ก็อยู่ที่หน้าเกมหน้ากระดาษของผมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเซอร์ไพรส์ท่านผู้ชมด้วยการโซรถที่ผมแต่งไว้เป็นรถพรรคก้าวไกล รถหาเสียงนี่เป็นไง บอกเลยว่าโคตรเฟี้ยวโคตรเท่ พรรคก้าวไกล Move Forward Party กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมจริงนโยบายพรรคก้าวไกลเนี่ยมันจะมีเยอะมากเลยครับผมอันนี้ผมเลือกมาแค่แบบว่าคำสั้นๆที่แบบคือฟังฟังแล้วแบบว่าคนคนคนจะจดจำแบบมากที่สุดอะกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิมนี่แล้วก็มีสัญลักษณ์ก้าวไกลนะครับผมอ่าท่านผู้ชมอาจจะแบบว่า ดูแค่ฝั่งนี้มันก็อาจจะเป็นรถแบบธรรมดาทั่วไปใช่ไหม แล้วเราต้องมาดูฝั่งนี้ครับที่ผมแต่งไว้นี่ฮะ นี่ครับผม อันนี้คือผมไม่ได้บูลลี่หัวหน้าพรรคก้าวไกลนะ อันนี้คือผมผมแต่ง แต่งเท่าที่ผมแต่งได้นะครับ ผมแต่งได้แค่นี้นะฮะ อันนี้คือคุณพิธานะครับผมหัวหน้าพรรค ก้าวไกลนะครับผม อันนี้คือผมไม่ได้ผมไม่ได้แต่งเพื่อเอาตลกนะ อันนี้คือผมแต่งตามฝีมือที่ผมแต่งได้ อันนี้ขอบอกไว้ก่อน เดี๋ยวจะหาว่าผมเนี่ยมาล้อเลียนพรรคก้าวไกลอะไรแบบนี้ไง ไม่ใช่นะครับผมจริงๆไม่ใช่ อันนี้คือผมแต่งได้แค่นี้ ก็เลยออกมาได้แค่นี้เลยนะฮะ อืมมันคือแบบมันไม่มีแบบว่ารูปการ์ตูนตัวอย่างให้ผมแต่งตามอ่ะ คือมีแต่รูปคนจริงๆอ่ะ คุณพิธาแบบมีแต่รูปแบบจริงๆเนี่ย แล้วทีเนี้ยพอผมจะเอามาแปลงเป็นรูปการ์ตูน ผมก็ไม่รู้ว่าจะแปลงออกมายังไงให้เหมือนแบบตัวจริงมากที่สุดนะครับ ผมก็เลยนี่แหละ โอ้โห แต่ดูเพลินๆเนี่ยเหมือนเหมือนคุณปื้ม วี อาร์ โซ มากๆเลย เอาจริง <laughs> รถคันนี้เนี่ยผมยังไม่ได้เอาไปโชว์ในเกมเลยนะ นี่ ไม่ได้ใส่แค่ด้านข้างนะครับผมใส่ตรง ท้ายด้วยตรงกระบะตรงท้ายตรงนี้ก็มีเหมือนกัน อ่า บอกเลยว่า คือถ้าคนเห็นนี่แบบไม่ได้คนอยากได้แน่นอน ใส่ล้อแต่งด้วยเป็นไง เดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอารถคันนี้เนี่ยไปขับ เล่นหาเสียงในเกมกันนะครับผม โอเคทุกคน โอ้โห ตอนนี้เนี่ยมีคนออนไลน์ในเกมนี่คือแบบว่าเกือบ สองพัน คนเลยนะ นี่มันคือประวัติศาสตร์ ตอนแรกที่ผมเข้ามาตอนแรกอะผมเห็นคนออนไลน์สูงสุดไปที่ พันเก้าร้อยเลยนะ เกือบ สองพัน เออ ก็ลดบ้างขึ้นบ้างนะ ก็แล้วแต่ช่วงระยะเวลาที่ผมเล่นอยู่ตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่มนะครับผม คนก็อาจจะ คือช่วงนี้แหละคนเล่นเยอะนะ เอาจริง ตอนกลางวันก็คนก็ไม่ค่อยเยอะนะ ที่ผมเข้ามาเล่นกลางวันก็ประมาณ พันสี่ พันห้า พันสาม ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ประมาณเนี้ย โอเคครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปเจอกันในด่านไฮเวย์กันเลยดีกว่านะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมต้องปรับแบบว่า มุมกล้องใหม่ก่อน นี่ มุมกล้องมันต้องแบบว่าไกลๆ <laughs> เดี๋ยวเข้าเกมมา มีคนแบบว่ามาบีบแตรใส่รถเราเลยเอาว่ะ โอ้ พรรคก้าวไกลโดนท้าแข่งว่ะทุกคน โอ้โห แบบนี้เนี่ย คุณพิธาไม่ยอมนะฮะ คุณพิธาขอเบิร์นยางแป๊บนึง ไอ้ฮะ ประเด็นคือเจอรถสี่หนึ่งสี่ด้วยแบบนี้เนี่ยมันจะสู้ได้หรือเปล่าวะเนี่ย โอเคไม่เป็นไรหรอก สู้ได้ไม่ได้ก็ พรรคก้าวไกลด้วย <laughs> มีกดขำด้วยนะ สงสัยเขาขำหน้าการ์ตูนนะครับผม เตะ กดสลับตึงๆไป เอามา ก้าวไกลก็ไม่ยอมนะ โอ้โห เจ็ดวินะครับผม ยังจะแข่งอีกเหรอ ตัวเองเป็นรถสี่หนึ่งสี่นะ รถผมนี่แรงม้าปกติ ใครจะไปสู้ได้เนี่ย อยากเห็นประเทศไทยมีอนาคตที่สดใส โปรดเลือกพรรคก้าวไกล พรรคอนาคตใหม่ กาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม นโยบายมีอะไรบ้างไม่รู้อะผมจำไม่ได้ นะฮะไม่ได้ไม่ได้เปิดสคริปต์ด้วยประเด็น คือแบบมาแบบสดๆเลย เดี๋ยวเราเอามาจอดโชว์ตรงนี้กันสักหน่อยให้แบบว่าประชาสัมพันธ์ให้โลกรู้ ว่าเรานี่ คือ พรรคก้าวไกลที่แท้ทรู นี่ฮะจอดโชว์ตรงนี้เลยครับ <laughs> ดูดูจะมีคนมาดูไหม มีแน่นอนฮะมาแล้วครับคันสีเขียวคันนี้มาอีกแล้วฮะ
กาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
<laughs> อันเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ผมทำเสียงแอปนะแล้วผมก็กดไมค์พูดด้วย
กาก้าวไกล ประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
แล้วเขาจะหาว่าผมบ้าวะเนี่ย <laughs> ตอนนี้เนี่ย เอ๊ะเอ๊ะ เมื่อกี้มีคนกดไมค์พูดว่าอะไรไม่รู้ ผมไม่ได้ยินเสียงเบามากเลยอะไรลุงตู่ลุงตู่สักอย่างหนึ่งนี่แหละ มีคนมาถาม ไม่มีคนมาถามซื้อรถพรรคก้าวไกลหมดทุกคน อ่า ผมจะตอบไปว่าพรรคก้าวไกล ไม่ได้มีไว้ขาย ครับ พรรคก้าวไกลไม่ได้มีไว้ขายครับตอบตอบไปตึงๆตอบไปตึงๆเอ้ยผมลืมลืมเปลี่ยนชื่อว่ะครับด้วยนะมีการตอบมาว่าครับด้วยอ๋อมีการตีลังกาโชว์ด้วยเป็นไง ผมลืมเปลี่ยนชื่อว่ะตอนแรกผมตั้งชื่อเป็นไมเคิลแจ็คสันเว้ย ผมน่าจะเปลี่ยนชื่อเป็นพรรคก้าวไกลอะไรแบบนี้นะน่าจะเข้ากัน ผมรู้สึกว่าตั้งแต่ห้องหนึ่งสามารถเล่นออนไลน์ได้ประมาณยี่สิบคนขึ้นไปเนี่ย เออประมาณยี่สิบคนไม่ไม่ไม่เกินนี้เนี่ยคือแบบผมรู้สึกว่าในห้องออนไลน์มัน คึกคืนดีมากเลยครับคือแบบ เอ๊ะใครกดไมค์อะไรพูดอะไรไม่รู้เรื่องเมื่อกี้ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการเปลี่ยนชื่อใหม่ดีกว่าเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็น ก้าวไกล อ่ะเอาเอาก้าวก้าวไกลสั้นๆแค่นี้พอแล้วนะครับผมไม่ต้องไปตั้งให้มันยาวจริงๆชื่อมันก็ตั้งได้ไม่ยาวอยู่แล้วนะครับ ผมรู้สึกว่ารถเนี่ยมันค่อนข้างจะสูงเกินไปเดี๋ยวเราปรับให้มันเตี้ยๆลงมาหน่อย เอาจริงๆนะมันมันมันเหมือนรถรถหาเสียงซิ่งมากๆเลยตอนเนี้ยเพราะว่าผมทำให้ล้อมันบางเกินไปเดี๋ยวเราจะปรับให้ล้อมันหนากว่านี้ได้อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ย ว่าแบบนี้ผมว่าไม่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 นี่นะอ่ะประมาณนี้พอละผมชอบแบบว่าหน้าการ์ตูนมากเลยแบบค่อนข้างแบบ <laughs> ค่อนข้างแบบ มันออกแนวตลกอะแต่ผมผมไม่ได้ทำตลกนะอันนี้ขอบอกไว้ก่อนผมไม่ได้ทำมาเพื่อหานะอันนี้ผมทำแบบซีเรียสเลยนะโอเคมาทุกคนตอนนี้ผมก็ย้ายมาที่ด่านซิตี้หนึ่ง เดี๋ยวเราจะ ขับรถไปหาเสียงตรงที่เขาขายรถกันนะส่วนมากคนเขาจะไปชุมนุมอยู่ตรงนั้น อุ้ย แค่โค้งแรกก็ชนไปแหลกแล้ว อุ้ยชนอีกแล้ว อืมคนเยอะคนเยอะแบบนี้แหละผมชอบเลย ผมไม่ผมไม่อยากแบบว่ากดไมค์พูดแบบแล้วก็ทำเสียงปกติเขาจะจำเสียงผมได้เว้ย เออผมต้องแปลงเสียงเวลาที่ผมแบบว่าจะเปิดไมค์พูดในเกม เพื่อให้คนในเกมเขาจำเสียงไม่ได้ มาแล้วครับผม มาดูกันครับผมว่าจะมีคนเดินมาดูหรือเปล่าฮะ จะมีคนสนใจรถก้าวไกลไหมฮะมาแล้วหนึ่งคนครับ <laughs>
เลือกก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่ คนเลือกเบอร์อะไรครับ อย่าลืมนะครับผมกาก้าวไกลประเทศไทยไม่เหมือนเดิม
นี่เสียงผมมันมันเป็นยังไงวะอันนี้คือผมไม่ได้ใช้แอปดัดเสียงนะอันนี้คือแบบว่าผมแบบดัดเสียงสดเลย ไม่ได้ใช้แอปนะครับ ขายยี่สิบล้านอะไรเนี่ยจะมาถามซื้ออะไรเรามาหาเสียงเราไม่ได้มาขายรถบ้าหรือเปล่า เนี่ยเรามาหาเสียงให้พรรคก้าวไกลเนี่ย พรรคอนาคตใหม่นะเนี่ย เอออยากมีรถซิ่งขับก็ต้องเลือกพรรคก้าวไกลนะ เออปากท้องอิ่มนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราจอดจอดรถพรรคก้าวไกลไว้ตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเรานั่นไงพูดยังไม่ทันขาดคำเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นรถขึ้นรถ <laughs> มันขโมยมันขโมยรถพรรคก้าวไกลผมไปแล้วเอามันเอาไปข้างนอกแล้วครับผมทีเนี้ย โอ้โหไอ้นี่เลวจริงๆ เดี๋ยวต้องรอให้มันขับกลับมาก่อน เพราะว่า ตราบใดที่รถมันยังวิ่งอยู่เนี่ยเราไม่สามารถกดตามไปได้ครับมันจะวาร์ปแบบ มันจะวาร์ปแบบปุ๊บไปแค่นิดเดียวอะ แล้วเมื่อไหร่พรรคก้าวไกลผมจะมาวะเนี่ยมันเอาไปไหนของมัน เดี๋ยวผมเปิดแผนที่ดูก่อน มันน่าจะเอาไปแข่งนะผมว่านะ แล้วรถผมมันคันสีอะไรวะ น่าจะคันสีเหลืองๆนี่ปะ คนก็เยอะดีนะครับผมในแมปออนไลน์ แมปแบบว่า ยี่สิบ ยี่สิบคน ค่อนข้างแบบว่าครึกครื้นเอาไม่ใช่รถผมนี่ว่า เดี๋ยวผมจะกดตามไปนะ โอ้โหมันเอามาจอดทิ้งไว้ไอ้นี่มันโอ้โหมันเร็วมากเลย ก็ว่าอยู่ คือแบบ คือไม่มีอะไรทำหรือไงแบบว่า สงสัยมันต้องเป็น พวกที่แบบเลือกนายกตู่แน่นอนกลับมาที่ด่านไฮเวย์กันอีก เหมือนเดิม นะครับผมเดี๋ยวเราจะเอารถพรรคก้าวไกลเนี่ยไปหาแบบว่าซิ่งสักหน่อยละกัน รถคันนี้นี่ก็อัพแรงม้าได้ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบห้า แรงม้าเลยถือว่าแบบว่าเป็นรถที่ อัพแรงม้าได้เยอะดีนะรถคันนี้ราคาแค่หลักหมื่นเองนะ หมื่นสองหมื่นเองมั้งถ้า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 ผมจำไม่ผิด เออรถราคาไม่แพงแต่อัพเครื่องสี่แสนได้ โคตรดีอุ้ย รถคันไหนทำไมเสียงค้างมาเลย น่าจะเป็นรถบัสหรือเปล่าแล้วผมจะท้าใครแข่งได้บ้างวะเนี่ย เอาว่า นี่ทาคุมิครับผมขับรถเต้าหู้มาเพื่อที่จะมาอ่านป้ายพรรคก้าวไกล
อย่าลืมเลือกพรรคก้าวไกลนะครับ
<laughs> กระบะซิ่งคันนี้เอาว่ะทุกคนครับเป็นการหาเสียงนะครับผมอ่าอย่าลืมกดหัวใจให้ด้วยนะครับนี่ฮะ
อย่าลืมเลือกพรรคก้าวไกลด้วยนะคะ
ไหนมีมีคนอุ้ยโอ้โหยเดี๋ยวนะ กระบะซิ่งสี่หนึ่งสี่มาขอแลกว่ะ เอ้ยเสียดาย อยากได้อ่ะ แต่ผมมีกระบะซิ่งอยู่แล้วไงประเด็นน่ะ ชิบหายแล้วอูใจจริงก็อยากจะได้กระบะสี่หนึ่งสี่แต่คือผมมีกระบะอยู่แล้วไง มีกระผมผมพิมพ์ไปว่ามีกระบะอยู่แล้วมันทับกันเออดีจะได้ไม่ต้องแลก นั่นแหละนะครับผม คนดันโลค่ะไอคนที่พิมพ์ขาขาลงท้ายเนี่ย ผมไม่เชื่อหรอกว่าเป็นผู้หญิง เป็นผู้หญิงจริงเหรอ โอ้ยสี่หนึ่งสี่ exchange เฮ้ยทำไมสี่หนึ่งสี่มันเยอะจังวะเนี่ยมีแต่สี่หนึ่งสี่มาขอแลกกับผมแบบเยอะแยะเลย เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ เอาว่ะทุกคน อาร์ สามสี่ โอ้โห อาร์ สามสี่ ลายนารูโตะว่ะ เอาว่ะ เจอกับพรรคก้าวไกลหน่อยมา อย่าบอกนะว่าเป็นรถบงรถบัสอะไรแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะสู้ไม่ได้ สงสัยเปิดสูตรอยู่หรือเปล่าทำไมเข้ามาช้าจัง มาเร็วๆอนาคตรออยู่ข้างหน้าเนี่ย มัวแต่ช้าอยู่แต่ที่เดิม <laughs> มันเกี่ยวอะไร อ๋อ อ๋อโอ้โหเดี๋ยวแรงม้าพันกว่าครับดูมันวิ่งฮะ ไอชิบหายน่าจะสี่วิได้นะมั้งเมื่อกี้นี่ พอเก้าวิโอ้ห้าวิ ผมได้เก้ามึงบ้าหรือเปล่าเป็นเอาไปเล่นคนเดียวไป นะเอากลับไปเล่นบ้านคนเดียวไป ถ้าจะวิ่งโหดขนาดนี้เนี่ย นะครับผม สี่หนึ่งสี่ว่าแบบ ว่าโหดแล้วนะ เจอไอ้รถ รุ่นนี้เข้าไปนี่ผมแบบไม่อยากจะพูดเลย ไอ้วิ่งห้าวิสี่วิเนี่ย ไม่ถ้าแบบกดสลับ ยังพอเชื่อได้แต่นี่ผมว่ามัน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 เวอร์เกิน ผมว่ามันเวอร์เกินไป เอาว่ามีใครจะแข่งอีกหรือเปล่าเดี๋ยวผมต้องหารถที่มีแรงม้าปกติ หารถที่มีแรงม้าปกติเอ้ย ไอ อี แปดหก หันไปทางไหนก็เจอแต่รถสี่หนึ่งสี่แบบโอ้ แบบนี้แล้วใครจะจะไปท้าแข่งวะเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวนะ Aventador เอส วี เจ คันไหนมาขอแลกผมหลายรอบแล้ว อ๋อคันด้านหลังนู่นเหรอ ใช่หรือเปล่า คันนี้เหรอ ผมว่าไม่น่าใช่ ผมว่าน่าจะเป็นคันนู้นเห็นไหมคันที่จอดอยู่ด้านหลังเห็นไหม ที่เป็นลายไอ้กระทิงดุ หารถตู้พรรคก้าวไกล ง้ออยากได้ก็ อยากได้ก็บอกมาตรงๆหือมีการแบบว่าแบบพูดแบบอ้อมๆด้วยนะ หารถตู้พรรคก้าวไกลเนี่ยอยากได้รถตู้พรรคก้าวไกลคันเนี้ยก็บอกมาเลย แหมมีการพูดแบบอ้อมๆด้วย กดหัวใจให้เราหน่อยนาย
เลือกพรรคก้าวไกลไหมคะ อย่าลืมเลือกพรรคก้าวไกลนะคะ
เสียงเสียงได้ปะเสียงได้ปะ โอ้โห หวานเจี๊ยบเลย
เยโด้รถก้าวไกลว่ะ
<laughs> เย
สู้ๆครับ
เยโดด้วยนะเป็นไงเยโด เยโดด้วยคนเนี้ย
ขอบคุณนะคะ
เอาว่ะสี่หนึ่งสี่มาขอแลกอีกแล้ว ทำไมมีแต่คนอยากได้รถพรรคก้าวไกลจังวะเนี่ยคือประเด็นคือผมแต่งมาทำคลิปเว้ยผมไม่ได้แต่งมาแลก มาครับผมแม่ไม่ไม่ค่อยได้เล่น map ดี Desert มานานนะครับเดี๋ยวเราจะมาหาเสียงใน map Desert กันสักหน่อย นะฮะโห คือ map เนี้ยต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะแบบ spawn ค่อนข้างไกลนิดนึงนะมันไป spawn ตรงนู้นนี่นี่นี่ตรงนี้ เนี่ย คือแบบเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันมันมา spawn ตรงเนี้ยแล้วกว่าจะ ขับรถออกมาได้แล้วแบบโคตรไกลเลยนะประเด็น คือใครเขาเป็นคนคิดสร้างสรรค์ไม่รู้ไปให้รถไปไป spawn อยู่ตรงนั้นเนี่ยอันนี้คือแบบใช้สมองส่วนไหนคิดก็ไม่รู้ผู้พัฒนาเกม ส่วนมากเขาก็มานิยมมาเล่นกันอยู่ตรงเนี้ย บ้าหรือเปล่าไอ้สอง เออ แต่ map นี้คนก็ไม่ค่อยแบบเล่นกันสักเท่าไหร่นะไม่เหมือน map highway map highway นี่คนเขาจะไปออกันอยู่ตรงร้านขายรถกันแบบโอ้โหเยอะเลยนะสิบยี่สิบคนเลยนะแต่นี่คือแบบว่าไม่ค่อยมีเลย เออเห็นไหมคนแบบมีสี่สาห้าคนเอง โอเคครับทุกคนครับสำหรับคลิปพรรคก้าวไกลของเราในวันนี้ก็จะจบไว้ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ผมก็มาทำเล่นๆขำๆนะครับผม ก็ทุกคนก็จะซีเรียสนะครับผมเรื่องหน้าตาการ์ตูนที่ผมแต่งมานะฮะ <laughs> มันก็ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่หรอกนะครับนี่คือหน้าคุณพิธานะ ลิ้มเจริญรัตน์ อ่า ทำไมหูหูเป็นแบบนี้วะเนี่ยจริงๆผมผมวางมาตรงเป๊ะๆเลยนะแต่เหมือนว่ามันจะบั๊ก เห็นไหมเนี่ยถ้าถ้าถ้าปกติมันต้องเป็นแบบนี้แต่ตรงท้ายเนี่ยเหมือนว่าสติกเกอร์มันจะบั๊ก นะครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับรถพรรคก้าวไกลขออนุญาตลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็สวัสดีครับ